You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
I surrender my heart. I was yours from the start. Together we will be stronger than all.
วันนี้วันเสาร์นะคะ แต่ว่าริคุกับรินะต้องไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่าเขามีงานหับเปียวไกหรือว่างานแสดงของเด็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวประมาณสิบโมงนะคะ เดี๋ยวมีออกไปดูค่ะ ก็เดี๋ยวบีจะต้องออกไปชมการแสดงของริคุรินะนะคะ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปค่ะ ตอนนี้รถของคุณครูที่มาสอนพิเศษนะคะ วันนี้เรโอก็เรียนคนเดียวไปแล้วสองชั่วโมง โอ้ยปั่นจักรยานหนาวมาก โอ้ หนาวแบบหนาวหูหนาวหน้า ต้องหาหมวกหาอะไรที่ปิดหูมาใส่แล้วนะเนี่ย
Sunshine, sunshine, you are my sunshine. Sunshine on a rainy day.
ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ตึกสีเขียวๆตรงนั้นน่ะ ก็เขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในโรงเรียนนะคะ คือถ่ายได้แต่ว่าห้ามลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชมการแสดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือตอนอยู่ในโรงเรียนก็แบบอุ่นๆไม่หนาว พอออกมาปุ๊บ โอ้ยหนาวมากอะ
You are my
กลับมาบ้านคุณตาก็ทำอาหารคุณยายพับผ้านะคะ ริกเลโอเพิ่งเรียนพิเศษเสร็จไปอ่ะ
อืม สิเมื่ออะไรเนี่ย
นี่คุณพ่อกับคุณลูกสาวหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยอืม นิสัยก็เหมือนกันเนาะ จาสมินกับคุณพ่อเวล อ๋อคุณพ่อจะอ้วนๆกว่าหน่อยนะ น้องซัมเมอร์วันนี้ซัมเมอร์ก็ต้องไปหาหมอนะ หมอเขานัดนะลูก ไปลูก หนู หนูไปหาหมอแล้วมาม่าจะไปเยี่ยมพี่ไลล่านะ โอเค ทุกคนมามาไปเยี่ยมไลล่าก่อนนะ แล้วก็พาน้องไปหาหมอ โอเค นี่มามาไปหาไลล่าก่อนนะ โอเคอ้าวโนค่ะลิลี่หนูอย่ากัดมงกัดมือ ลิลี่ไปอยู่ข้างบนเนาะ เดี๋ยวลิลี่ให้พี่ลินนะเปิดประตูให้แป๊บนึงนะคะ ลิลี่เข้าทางนี้ลูก ไป ออกมาข้างนอกคือหนาวมากนะคะ ลมแรงสุดๆ โอ้ยหนาวมากเลย อืม ซัมเมอร์รอก่อนนะ ไปหาพี่ไลล่าก่อนเนาะ แล้วหนูก็ค่อยหาหมอ ไลล่า ดีใจอีกแล้วเนาะ โอ้โห รุนแรงรุนแรง หืม ดีใจเนาะ อืม โอ้โห ก็เมื่อกี้คุยกับคุณหมอแล้วนะคะ ก็บอกว่าเมื่อเช้าให้กินข้าว เขาก็กินเองนะคะ แต่ว่ายังอ้วก แล้วก็มีท้องเสีย ก็เลยแบบต้อง ก็คือพูดง่ายๆคือยัง ยัง ยัง ยังไว้ใจไม่ได้ ยังไม่ได้แบบปลอดภัยอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องดูกันไปก่อนว่า คือเนี่ยสภาพเหมือนแข็งแรง แต่ว่า เอ่อ อวัยวะภายในมันไม่ได้แข็งแรงอะค่ะ มันตรงท้องตรงลำไส้มัน มันอ่อนแออยู่อะค่ะ คือก็ต้องอยู่โรงพยาบาลไป ตอนนี้ก็คือยังให้น้ำเกลืออยู่ตลอดนะคะ จนกว่าจะแบบสามารถกินข้าว แล้วก็ท้องไม่เสียไม่อ้วกอะค่ะ
ライラ。
ก็ต้องอยู่ไปเรื่อยๆ
ライラさん。はい。
จนกว่าจะแข็งแรงที่สุด
ライラさん。
อืม ค่ะ อะไรคะลูก <laughs> อยากกลับบ้านด้วยกันเนาะ รอก่อนนะ อืม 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 อีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงนะ พยายามกินข้าวให้ได้ พรุ่งนี้มาม่ามาหาใหม่นะ โอเค นะ กินข้าวให้ได้นะลูก ไม่อ้วก ไม่อุนจิ ไม่ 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 ไม่ท้องเสียก็จะได้กลับบ้านเร็วๆเนาะ ทนอีกนิดนึงนะ คนเก่ง ไลล่าซัง หนู เดี๋ยวหนูต้องลมควันอีกแล้วนะลูก จะได้หายเร็วๆไง เนาะ หนูว่าตัวเล็กมากเลยอะ ทำไงดีอะคะ ทำไมเล็กกว่าชาวบ้าน หนึ่งจุดหนึ่งแปด กิโล ตัวเล็กลงเพราะว่าตอนไม่สบายไม่กินข้าว คนอื่นเขาสองกิโลกันไปหมดแล้วลูกเอ้ย ลมควันกันอีกรอบนะ
With me. Sunshine, hey, you are sunshine, sunshine.
Sunshine, you are my sunshine. Sunshine on a rainy day.
ก็นี่เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้คือ เจ็ด องศานะคะ ทุกคนอย่าไปดูเสื้อเลโอนะคะ เพราะเลโอใส่เสื้อผิดฤดูนะคะ มาที่ร้านเนื้อย่างนะคะ ตอนนี้เป็นร้านโปรดของคุณยายและคุณตานะคะ นั่งเป็นแบบสองโต๊ะติดกันนะ สองเตา นี่ป้าป่ากินเบียร์นะคะ เดี๋ยวรอลินะเลือกก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงวากิวนะคะ โอ้โห ถูกใจเลยเพราะว่าชอบกินมาก อันนี้คือหัวใจวัวนะคะ กินแบบดิบๆ ซาชิมิ เอ้ย เลโอกับคุณตาไปเอาน้ำกันอยู่นะคะ นี่เลโอสั่งเนื้อมา คือถ้าเป็นเนื้อแบบเนี้ยเลโอชอบอะ เอ้า ทำไมแม่หมาเพิ่งสังเกตว่าฐานน่ารักเป็นกลมๆ นี่ไงหนูดูฐานสิลูกกลมๆน่ารัก แล้วก็อันนี้ของริคุนะคะ วากิวแบบเป็นเหมือนสเต็กเลย ให้มีกรรไกรมาให้ตัดด้วย แล้วก็นี่วากิวต่างๆนะ คือก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันคือเป็นแบบอะไรบ้าง นี่ค่ะ เนื้อนุ่มมากเลยอะลูก โอ้โห คุณยายนี่ก็คือกินไก่นะคะ เน้นกินไก่กับหมูนะคะ คุณตานี่กินเนื้อได้อยู่
You are my sunshine. Sunshine on a rainy day. Sunshine on a rainy day. You are my sunshine.
นี่ก็ไอติมของเลโอทั้งสองอันเลยนะคะ สั่งทีสองอันเลยกินเยอะมาก นี่ขอหน่อยลูก ลิลี่เจอได้ เจอได้ เจอได้
リリちょうだい。リリちょうだい。
เอ๊ะเอ๊ะเธอได้เธอได้เธอได้
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who